สวัสดีครับ นี่คือเดินหน้าประเทศไทย เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุค สามจี สี่จี ยุคทีวีดิจิตอลแต่ว่าเราอาจจะหลงลืมกลุ่มคนบางกลุ่มไปที่เขามีโอกาสในการเข้าถึงเครือข่ายแบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราให้โอกาสพวกเขามากน้อยแค่ไหนครับ นอกจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการโทรทัศน์จากระบบอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลแล้ว ยังมีการคาดหวังกันว่าทีวีดิจิตอลและยุคดิจิตอลในรูปแบบต่างๆ จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโอกาสในการรับรู้รับชมสำหรับกลุ่มคนที่ขาดโอกาสในการรับสื่ออย่างเพียงพอทั้งผู้พิการผู้สูงอายุแม้แต่เด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายของกสทช.ที่กำหนดเอาไว้ก็คือให้มีทีวีสาธารณะเพื่อเข้าถึงกลุ่มคนกลุ่มนี้ได้โดยตรงครับ ที่ผ่านมามีการพูดถึงเนื้อหาเทคนิคในการออกอากาศ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าประเด็นการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมนั้นเป็นประเด็นรองที่ถูกมองข้าม ความหวังที่เราจะเห็นสื่อดิจิทัลมีการ บรรยายแทนภาพในทีวี มีคำบรรยายแทนเสียง หรือมีจอล่ามภาษามือสำหรับผู้พิการ รวมถึงเนื้อหาอื่นๆนั้นยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะครับว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ นอกเหนือจากประเด็นต่างๆเหล่านี้แล้ว การขยายความในมิติของดิจิทัลและโทรคมนาคมในทุกรูปแบบยังคงเป็นปัญหาในการเข้าถึง วันนี้มาร่วมพูดคุยนะครับกับอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือว่ากทปสและในฐานะนายกสมาคมคนพิการตาบอดครับ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากคุณต่อพงษ์เสลานนท์ครับ สวัสดีครับคุณต่อพงษ์ครับ
สวัสดีครับ
เราพูดถึงทีวีดิจิตอลอย่างเดียวพอหรือเปล่าครับกับโอกาสในการเข้าถึงของผู้พิการ
ครับ คือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าทุกวันนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนพิการเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดทุกวันนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีตัวเลขอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่ห้าแสนคนเศษ
อืม
นะฮะ ในกลุ่มคนพิการ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยกระจายตัวอยู่ ทั่ว ทั่วทุกจังหวัดทุกที่นะครับ
ครับ
และกลุ่มคนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยที่ เห็นชัดเจนมากก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุ
อืม
นะฮะ ทีนี้คำถามก็คือว่า เฉพาะทีวีดิจิตอลเนี่ย จะพอหรือไม่ ผมอยากจะบอกงี้ครับ
คือมันจะต้องเป็นทีวีดิจิตอลหรือเปล่าที่จะต้องปรับเปลี่ยนให้ผู้พิการทางการมองเห็นผู้พิการทางการได้ยินหรือว่ามันไม่ได้เฉพาะทีวีดิจิตอลอย่างเดียวมันมีหลายอย่างมากเลยที่จะต้องปรับเปลี่ยน
คือ คือคือพอพอพูดถึงคนพิการผู้สูงอายุนะฮะและคนในสังคมเนี่ยผมอยากจะมีอีกคำหนึ่งที่เป็น
อืม อืม
keyword ก็คือคำว่าเข้าถึง
เข้าถึง
อ่า
อืม
คือการเข้าถึงเนี่ยมีหลายมิติ
อืม
มิติหนึ่งเนี่ยที่คนพิการเราต่อสู้กันมามากเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางคมนาคมขนส่ง
อืม
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มต้นทุนในการใช้ชีวิตให้คนพิการ
อืม
หรือคนที่เป็นผู้สูงอายุหรือคนที่ พูดง่ายๆว่า มีมีปัจจัยที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไปเนี่ยค่อนข้างมากนะฮะ
อืม ครับ
กับอันที่สองเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมที่ เข้าถึงได้ยังลำบากอันหนึ่งก็คือด้านข้อมูลข่าวสาร
อื มไม่ได้หมายถึงทีวีอย่างเดียวละ
ไม่ได้หมายทีวีอย่างเดียวคือ
อ่า
คือพอพูดถึงสิ่งแวดล้อมด้านข้อมูลข่าวสารปั๊บเนี่ยกลุ่มคนเนี่ยที่มีปัญหามากในการเข้าถึงเนี่ยก็คือคนตาบอด
ครับ
กับคนหูหนวก
อืมอืม
นะฮะการเดินหน้าประเทศไทยสำคัญเนี่ยก็คือ
อืม
เราไม่ควรจะปล่อยให้ใครเนี่ยถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นะฮะเพราะว่าการพัฒนาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
สิ่งที่พัฒนามากก็คือทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
แต่ก็ละเลยทางด้านสังคมซึ่งกลุ่มคนพิการอย่างผู้ผมเองเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ถูกละเลยเพราะว่าพอเรามองกรอบเรื่องทุนนิยม ไปกำกับปั๊บอุ๊บบอก
อืม จะมีความคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไอ้โอ้มันจะคุ้มค่าไม่คุ้มค่าพอไม่คุ้มค่าไม่ทำทีนี้จบกัน ผมถามว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐเนี่ย ควรจะให้ความ ดูแลเพื่อทำให้คนในสังคมทุกคนเนี่ยเสมอภาคกัน
ครับ
คือผมอยากจะ ได้พูดถึงกรอบนะฮะคร่าวๆ
ขอกรอบหน่อยกรอบความคิดหน่อยแต่ว่าขอกรอบตรงนี้เพื่อที่จะไปใส่กับเรื่องของยุคดิจิทัลยุคข้อมูลข่าวสารหน่อยว่าจะทำยังไงเพื่อเอ่อเข้าถึงทีวีเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าถึงคอมพิวเตอร์ซึ่งหลายคนบอกว่านี่แหละคือการกระจายข้อมูลข่าวสารที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในยุคนี้
อ่ากรอบความคิด ใช่ ครับ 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 คือ สิ่งที่พวกผมเนี่ยดำเนินการมาเนี่ยหลายๆปีในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเรามองว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยคือทุนอันสำคัญ
อืม อืม
แล้วก็คือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยเท่าเทียมกัน
อืม
ทีนี้กรอบที่เรามองเนี่ยนะครับผมที่ใช้ในการวิเคราะห์สังเคราะห์หรือว่าการกำหนดแผนการต่างๆเนี่ย
อืม
มันจะมีอยู่สี่ด้านหลักๆด้านที่หนึ่งเนี่ยก็คือการเข้าถึงในเชิงพื้นที่ความหมายคือพื้นที่ห่างไกลอยู่ในเกาะหรือว่าพื้นที่ที่อับสัญญาณต่างๆพวกนี้ต้องคำนึงถึงนะฮะก็คือ
ครับ อืม อืม
coverage area หรือการกระจายตัว
ซึ่งเขาก็มีเรื่องของโทรคมนาคมสำหรับถิ่นทุรกันดารยู
อัน ใช่ใช่
เอสโอ ผมจำชื่อไม่ได้
ใช่ใช่คือถ้าเกิดเป็นด้านโทรคมก็คือจะมีอ่า
ดาวเทียม
อ่า ยู เอส โอ หรือดาวเทียมทางด้านโทรทัศน์ก็เหมือนกันครับ
อืม
โทรทัศน์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะบ้านภาคพื้นดิน
อืม
ก็ต้องมองถึงโทรทัศน์ดาวเทียมด้วยอย่างที่กสทชเนี่ยออกกฎมาหนึ่งเรียกว่า
อืม
must carry
อืม
ก็คือทำให้ช่องทีวีดิจิตอลเนี่ยไปทะลุผ่านทาง ช่องดาวเทียมมาได้เนี่ยก็เพราะว่า
อืม
ไม่ว่าคุณจะวางพื้นที่ทางภาคพื้นดินเต็มที่ขนาดไหน
มันก็ไม่ร้อย
มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแต่ว่าสิทธิของทุกคนเนี่ยในฐานะพลเมืองไทยเนี่ยเท่ากัน
อืม อืม
ในฐานะประชาชนไทยเนี่ยเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
อืม
จึงต้องมีวิธีการที่เอื้อให้คนที่โอเคคุณอยู่ในพื้นที่ที่ดี คุณก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในพื้นที่ที่เราเลือกเกิดไม่ได้นะฮะคุณก็ควรจะรับสิทธิ์นั้นข้อมูลอันเป็นสาธารณะเท่าเทียมกับคนทั่วไป
ซึ่งที่คุณต่อพงศ์พูดถึง geography ซึ่งไม่ได้หมายถึงคนพิการตาบอดหรือหูอย่างเดียว
อันนี้คือหมายถึงทุกคนคือถ้าเกิด
ในถิ่นทุรกันดารก็ถือว่าเป็นผู้ที่ขาดโอกาสเหมือนกัน
ใช่ ใช่คือถ้าเกิดมุมนี้ไม่ผ่านเนี่ยต่อให้มีอย่างอื่นเข้ามาผมไปอยู่ในที่ที่มันไม่มีสัญญาณอย่างอื่นก็ช่วยไม่ได้ไงฮะ นะฮะอันที่
อืมอันแรกคือ geography
geography อันนี้คือเป็นพื้นฐานก็คือทำให้ไม่ว่าคุณจะเกิดที่ไหนไกลใกล้ศูนย์กลางหรือห่างไกลคำเหล่านี้มันจะหายไปคือทุก
ต้องไปถึง
ทุกคนเท่าเทียมกัน
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ disability
อืม
หรือความพิการ ผมอยากจะใช้เวลาตรงนี้สั้นๆแต่ให้ชัดเจนนะฮะ
อืม
พึงแยกให้ออกระหว่างคำว่าคนพิการกับความพิการ
อืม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 
คนพิการอย่างผมเนี่ย ก็คือคนที่ตาบอดไม่มีแขนขาหรือหูหนวกก็แล้วแต่ไปจดทะเบียนทำบัตรประจำตัวคนพิการ
อืม
นะแล้วมีมีโอกาสได้รับเบี้ยความพิการ ห้าร้อย หกร้อย บาทเนี่ยนะครับที่จะได้กันเนี่ยแล้วแต่สิทธิ์จะใช้ไม่ใช้นี่คือคนพิการ
อืม
ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ขึ้นทะเบียนแล้ว
ขึ้นไปแล้วแต่ความพิการนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ในเฉพาะคนพิการ
อืมอืม
ผมถามเนี่ยเราต่อสู้เรื่องรถเมล์ชานต่ำเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเดินขึ้นรถเมล์ใส่กระโปรงกระโปรง สั้น
ครับ
รองเท้าส้นสูงมือสายสะพายห้อยกระเป๋ามือหนึ่งถือมือถือผมถามอีกมือหนึ่งถือแฟ้มถามว่าเขาไม่พิการไหม
อืม
เขาไม่ใช่คนพิการแต่ในขณะที่เขาเดินเนี่ยเขามีความพิการ
อืม
ผู้ป่วยในโรงพยาบาลไปผ่าต้อกระจกนะฮะขาหักแขนหักพวกนี้มีความพิการ
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เรา
เรื่องของของชานต่ำเรื่องของ slope มันไม่ได้เรียกร้องสำหรับผู้ที่เป็นคนพิการเท่านั้น
คน พิการคือของประชาชนทุกคนผมถามว่า
อืม
พอพอคนอายุเต็มโตเต็มวัยแต่สูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนเราเรียกว่าเขาว่าคนแคระ
อืม
ผมถามว่าแล้วเด็กป ห้า ป หกครับก็สูงเท่านั้นนะทำไมเราเขาก็เป็นคนพิการในขณะนั้นเหมือนกัน
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราเรียกร้องบางทีเนี่ยคนจะคิดว่าเรียกร้องสำหรับคนพิการแต่จริงผมบอกไม่ใช่
อืม
เพราะว่าในสังคมเราทุกวันนี้เนี่ยความแตกต่างของมนุษย์เนี่ยมันสร้างให้เกิดความพิการกับทุกคน
อืม ครับ
แล้วแต่ว่าสิ่งแวดล้อมหรือสภาวะนั้นเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร
อืมอ่าฮะ
นะฮะ อันที่สามก็คือ เอ่อ affordability
อืม
หรือ money ก็ได้
อืม
ก็คือมีครบทุกอย่างแล้วไม่มีตังค์ซื้อข้าวของ
อืม
ไม่มีตังค์ซื้ออุปกรณ์ที่เหมาะสม
อืม
นะฮะหรือไม่มีตังค์ที่จะเดินทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีส่วนนี้ก็ทำให้ขาดโอกาสในการเข้าถึง
อืม
ซึ่ง อย่างโครงการที่กสทช.ทำเรื่องไอ้การแจกคูปองผมว่าอันนี้ก็คือช่วยส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็คือช่วยทำให้ประชาชน
อืม เข้าถึง
เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ครับ
อันที่สี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ literacy หรือความรู้
อืม
knowledge เนี่ยครับความหมายคือมีครบทุกอย่างแต่ใช้ไม่เป็น
อืม
นะฮะเราจะเห็นนะในวงการด้านโทรคมนาคมหรือแม้กระทั่งบอร์ดแคสต์เอ้ยวิทยุโทรทัศน์เนี่ย บางทีเนี่ยมันมีคำว่ารู้เท่าทันสื่อ
อืม
มีคำว่ารู้เท่าทันโทรศัพท์มือถือ
อ่าฮะ
อย่างทุกวันนี้มีโปรแกรมแชทบางโปรแกรมไปเรียกเก็บเงินที่เป็นข่าวกันมาเป็นแสนๆอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการจะพิจารณาที่จะ กำหนดเป็นนโยบายหรือว่าทำให้เกิดบริการอันเป็นสาธารณะเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดถึง สามสี่ factor นี้
ครับ
ด้วยนะ
ครับสำหรับผู้พิการเองมองมองการการมีโทรคมนาคมในสมัยนี้จำเป็นจะต้องมีอะไรที่คิดว่าเพิ่มเติมขึ้นได้บ้างมีมีครูครูภาษามือหรือมีอะไรที่มันสามารถใช้ได้บ้าง
โปรแกรม โอเค คือคือผมผมอยากจะพูดในโทรทัศน์ในดิจิตอลทีวีให้ให้ให้เห็นภาพชัดก่อนนะฮะ
อืม
คือโทรทัศน์ทั่วไปปกติเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดคนทั่วไปดูเนี่ยก็จะเห็นทั้งภาพและเสียง
อืม
ถ้าคนตาบอดดูเนี่ยก็คือจะได้ยินแต่เสียง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เกิดบริการ สาธารณะขึ้นใหม่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับผมเองก็อยากจะเรียกร้องหรืออยากจะเสนอว่า ประเด็นเรื่องการเข้าถึงเนี่ย ให้คำนึงถึงด้วยเพราะว่าประชากรไทยที่มีความพิการเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วบริการสาธารณะคือบริการของคนทุกคน
อืม อืม
แล้วสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือที่กำลังจะเกิดขึ้นเราไม่ได้เป็นประเทศแรกในโลกมีตัวอย่างที่ดีๆให้ดู มากมายหลากหลายประเทศสิ่งที่เขาจัดบริการให้เกิดขึ้นเนี่ยในโทรทัศน์ สำหรับคนพิการอย่างคนหูหนวกตาบอดเนี่ยอย่างที่คุณพูดตอนแต่ต้นตอนต้นรายการก็คือ
อืม อืม
คำบรรยายแทน
อืม
ภาพ
อืม
อย่างเช่น เวลามี การพยากรณ์อากาศอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มาบอกไปรับชมพยากรณ์อากาศมีแต่เสียงเพลงถ้ามีคำบรรยายในภาพเขาจะบอกเลยว่าที่นี่อุณหภูมิเท่าไหร่ที่นั่นอุณหภูมิเหมือนกับอ่านหน้าจอให้เราฟังอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
หรือว่า อธิบายสิ่งที่บทโทรทัศน์หรือบทละครไม่ได้ พูดถึงนะฮะ
อืมอืม
อันที่สองสำหรับคนหูหนวกนี่เขาเรียกว่า คำบรรยาย แทนเสียง
อืม
อันนี้ จะเป็นประโยชน์ ทั้งสองอันนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งคนทั่วไปด้วยนะคำบรรยายแทนเสียงคืออะไร
อืม
เอ่อเวลาผมพูดเนี่ยในทีวีอย่างเงี้ยนะกับคุณอภิรักษ์เนี่ยนะ
ครับ
คนหูหนวกดูเนี่ยเขาดูไม่เข้าใจ
อืม
แต่ถ้าเกิดมีตัวอักษรวิ่ง
อืมอืม
นะฮะ ชุด สีเขียวเป็นเสียงผมพูด
อืม
สีฟ้าเป็นเสียงของคุณอภิรักษ์พูดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อ่านไปคนหูหนวกก็จะเข้าใจว่าขณะนี้ผมกำลังพูดอะไร
ฮะ อืม
ขณะนี้คุณอภิรักษ์กำลังพูดอะไร
ครับ
เขาก็ได้ข้อมูลเท่าเทียมกับคนอื่น คือผู้ที่เป็นคนขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เพราะว่า ประชากรไทยพลเมืองไทยเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเราจะปฏิรูปประเทศเราก็อยากที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศไทยที่เราอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยกันทุกคน
ครับในเรื่องของโทรคมนาคมขอสักเรื่องหนึ่งครับเรื่องของเอ่ออินเทอร์เน็ตเรื่องของผู้ห่างไกลอะไรต่อมีอะไรไปเข้าใจว่าก็มีกองทุนที่พยายามที่จะทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ด้วย
โอเค ครับ ใช่ครับ
ขับเคลื่อนยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุดฮะ
คือคือทุกวันนี้ปัญหาของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนเนี่ยเข้าถึงบรอดแบนด์เนี่ยหรือเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยน้อย
อืม
ซึ่งมันอาจจะมาจากโครงสร้างพื้นฐานทางสายเนี่ยไปถึงบ้านประชาชนเนี่ยต่ำ
อืม
กับค่าใช้จ่ายที่ไปจากโครงข่ายทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยพอไปถึงประชาชนจะใช้ปั๊บแพง
อืม
นะ เวลาเข้าไปเวลาคนจะใช้ทีหนึ่งปั๊บ ก็ต้องคำนวณก่อนแล้วว่า
กี่บาท
กี่บาทแล้วรายได้ของประชาชนไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่รายได้สูงนะครับ
อืม
เพราะเนี่ย ถ้าเขาเนี่ย คิดว่าต้องแบ่งเงินส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งของ รายได้เขาปีถ้าเดือนหนึ่งมันห้าหกร้อยพันบาทปีหนึ่งก็เป็นหมื่นนะฮะ
อืม
นะไปเนี่ยเพื่อเนี่ยเขาต้องเห็นประโยชน์ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นที่ประเด็นนี้ก็จะมาคู่กันสองประเด็น ก็คือหนึ่งก็คือโครงข่ายที่กระจายไปทั่วถึงคือสองความสามารถในการที่ประชาชนเนี่ยจะเลือกใช้ข้อมูลหรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลที่มาจากเทคโนโลยีสารสนเทศเหล่านั้นเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์อย่างไร
อืม
นะ ซึ่งผมคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสิ่งที่ที่ รัฐเองเนี่ยต้องส่งเสริมนะฮะต้องสร้างกลไกทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์หรือสร้างมูลค่าเพิ่มจากการใช้อุปกรณ์เหล่านั้นได้แล้วก็ทำให้โครงข่ายต่างๆหรือว่าบริการโทรคมนาคมมีราคาที่ถูก ที่ประชาชนจะสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ
นะครับ
ขอบคุณคุณต่อพงษ์เป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยอย่างน้อยครับเรื่องของข้อมูลข่าวสารมีการกระจายตัวสูงขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพียงแต่ว่ายังมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าโอกาสในการเข้าถึงน้อยถ้าหากเราสามารถที่จะช่วยต่อท่อหรือว่าต่อสายเพื่อทำให้คนกลุ่มนี้สามารถเชื่อมต่อกับพลังของข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อเหลือเกินนะครับว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยให้ไปข้างหน้าและนี่คือเดินหน้าประเทศไทยสวัสดีครับ